สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์จาฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะครับ คลิปนี้ก็ ไล่เรียงกันหลังจบฟีฟ่าเดย์แล้วกันนะ คืนวันที่ 15 ตุลาคม กลางเดือนตุลาคมแล้วนะครับ ก็ เหลือผมโยกเป็นบราซิลซีรีเอนะครับฟุตบอลลีกสูงสุดของบราซิลมาให้ติดตามกัน 1 คู่แล้วกันนะครับ เป็น 2 ทีมใหญ่แหละแอตเลติโกมิไนโรกับครูไซโลนะครับที่จะลงสนามเจอกันนะครับ ก็วันนี้อาจจะเป็นบอลเล็กหน่อย แต่ว่าก็ถือว่า คลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลก็ลงทุกวันนะครับ ฝากด้วยช่องนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทุกท่านติดตามกันอยู่ก็ฝากด้วยกับทีมงานบอลวันนี้ ผ่านทางไลน์แอดนะครับแอดไลน์เข้ากลุ่มร่วมกันมาผ่านทางไลน์แอดที่ @gm33 นะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลย แอตเลติโกมิไนโรเจ้าถิ่นเนี่ยผมว่าใน 5 นัดหลังพวกเขาดีขึ้นเลยนะครับ แม้ว่าจะรั้งอันดับที่ 14 6 ของตาราง ตกลงมาพอสมควรแต่ 5 นัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะถึง 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ถือว่าโอเคเลยทีเดียวสวนทางกับครูเซโลที่แม้ว่าจะรั้งอันดับ 3 ของตารางเนี่ยนะครับแต่ว่าหลังจากชนะมา 2 นัดก่อนหน้านั้นเนี่ย3นัดหลังเป็นการแพ้ซะ1แล้วก็เสมอซะ2ถือว่าฟอร์มสะดุดไปพอสมควรนะครับปัญหาของแอตเลติโกมิไนโรจะขาดเลียนโก้นะครับกองหลังตัวหลักที่บาดเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะส่งลวนเทสโซดี้นะครับลงมาทำหน้าที่แทนนะครับ ขณะที่คู่สุดหน้าในระบบ 4-4-2 ยังอยู่ทั้งโรนี่แล้วก็ดูดูที่กำลังฟอร์มดีทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับขณะที่คูเซโลก็เสียกองกลางห้องเครื่องตัวหลักอย่างมาติอุสเอลิเก้ที่เจ็บจากเกมล่าสุดเหมือนกันนะครับก็จะ อีกคนนึงที่เจ็บยาวก็จะเป็นยาเดซอนนะครับที่ลงไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงกลางห้องเครื่องจะวางทางด้านของคริสเตียนนะครับลงเป็นห้องเครื่องแทนแล้วก็คู่สุดหน้ากาเบรียลบาโบซ่ากับเคนนี่อาโรโยยังอยู่ทั้งคู่ตัวผู้เล่นของคูเซโลดูดีกว่านิดๆแต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยแอตเลติโกมิเนโร กลับดูดีกว่าในช่วงหลังนะครับผมยังมองว่าเจ้าบ้าน นะครับคือพอดูแฮนดิแคปมาแปลกๆว่าไม่ดูแบบสูงจนเกินไปเนี่ยผมมองเจ้าบ้านไม่แพ้นะครับเพราะว่าดูตัวเลขอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันแปลกๆอยู่เหมือนกัน ผมว่าเจ้าถิ่นแอตเลติโกมิเนโรสู้กับคูเซโลได้วันนี้ครับอย่างน้อยไม่แพ้คาบ้านครับและหากจะมีผู้ชนะจะเป็นเจ้าถิ่นแอตเลติโกมิเนโรครับคลิปนี้ฝากไว้คู่เดียวนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ